สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้ค่ะลมแห้งแห้งค่ะเพิ่งจะ บ่ายโมงนี่ค่ะแต่ว่าลมแห้งแห้งค่ะลมพัดหน้าพัดหลังอยู่ พัดจนว่าอันขาตั้งโทรศัพท์ล่มไปเที่ยนึงแล้วค่ะซุปหน่อไม้เนี่ยค่ะ มีมะมะเขือม่วง มีอัน อย่างกับมะเขือพวงเข้ากันดีๆเนาะค่ะกันซุปหน่อไม้แล้วก็ผักแป้นผักแป้น ผักแป้นบ้านเฮาด้วยค่ะเนี่ยผักแป้นผักแป้นบ้านเฮาบ่แม่นกุ้ยช่ายมันก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าอันนี้แบบผักผักแป้นบ้านนะคะใบน้อยๆนะคะ พอดีนับไปเห็นอยู่ตลาดนับก็ฟ้าวคว้าเลยค่ะนับมากิน <laughs> นี่ค่ะเห็นปะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มนะคะซุปหน่อไม้ส้ม นี่ค่ะ ทั้งพี่อ่ามาทั้งพี่มันจังสิเห็นเนาะค่ะเนาะแต่ว่านับก็สิกินบ่ถนัดเอง <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเว้นอาหารนับสิเป็นจังซี่แหละค่ะบ่ได้กินมังสวิรัติดอกนะค่ะแต่ว่านับผักเป็นคนกินกล้องข้าวค่ะลายงามคือเก่าเลยค่ะ อันนับกินอัน แต่อาหารแบบนี้ค่ะพวก หมูเห็ดเป็ดไก่นับกินบ่ค่อยเป็นค่ะนับก็เลยนี่แหละอาหารของนับก็วนอยู่ซ้ำนี่แหละค่ะมาค่ะมากินข้าวน้ำกันเที่ยงบ่ายๆค่ะเที่ยงบ่ายๆ มื้อนี้แดดดีดีมื้อเนี่ย แดดดีแต่ว่าก็มีลมค่ะลมแห้งๆเย็นอยู่ค่ะ อืม กินจังไดนับก็บอกว่านับแซ่บคือเก่าค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเป็นรสของนับเนาะนับชิมมาแล้ว <laughs> มะเขือพวง หน่อไม้นับกินเผ็ดอยู่แต่ว่าคันซุปหน่อไม้ส้มนี่บ่ใส่พริกหลายบ่เผ็ดปานใดนะคะเพราะว่า แต่พ่อแต่แม่สอนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนะคะคือว่าซุปหน่อไม้ส้มนี่เขาสิบ่มักพริกปานใดมันเผ็ดอยู่แล้วมันเผ็ดแบบว่าเออมันฮ้อนเผ็ดกับฮ้อนคันเฮาใส่พริกหลายนี่กินบ่ได้เลยค่ะ ขนาดนับว่ากินเผ็ดๆกันนับอยู่ใส่พริกหลายเป็นสิบกว่าเม็ดก็จังนับกินตำส้มนี่กินบ่ได้ค่ะเพราะว่ามันมันเผ็ดมันฮ้อนเนาะหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวอืมเนี่ยค่ะ ใหม่ๆสดๆเลยค่ะ อืม <laughs> ลมแห้งเขาสิเย็น ปิดเปิดปิดเปิดเอา ผักแป้ม <laughs> อืม เสียงนกพี่น้อง หมูนับบ่อึดค่ะหมูนับบ่อึด เสียงนกเสียงหนู มีเกือบทุกสายพันธุ์พี่น้องงูเงี้ยวเขียวตะคอกับมีว่างอาทิตย์ที่แล้วนั่นงูเข่ามาพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นว่า รอปภมาเบิ่งให้เขาเอิ้นว่างูอหย่างเนาะ งูอหย่างเนาะ หลายๆคือเอองูทำของข้าวว่าซั่นว่า มันบ่อันตรายปานใดดอกว่าซั่นว่าอืม อันตรายบ่อันตรายก็ย้านเนาะ มาแข่งนับมัก นับก็มักหมดเลยว่าว่าจะ กล้องนับฟันเพราะว่านับต่ำโต๊ะนับอัน โต๊ะขาบ่สนิทมั้ง ทางเขาขี้คร้านเฮ็ดแล้ว <laughs> ขี้คร้านเลื่อนแล้ว <laughs> ได้นั่งแล้วขี้คร้าน <laughs> หมอกแห้งกับไม่ไหม้สดๆพี่น้อง ขั่วยังนั่นอยู่ ตลาดนี่ของใหม่อยู่ค่ะ อืม น้ำจกกล้องค่ะ รู้แล้ว แล้วค่ะขออนุญาตมีโตอยู่ น้ำจกกล้องเขามันเลยกระเทือนเพราะว่าโตนับบอนั่นเอากล้องเขาลงข้างล่างแล้ว ว่าเหลวนกินเที่ยนึงแซ่บพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นของมักเนาะ <laughs> อาหารนับมันสิวนอยู่ซ้ำนี่อะค่ะ <laughs> เป็นแจ่วเป็นซุปเป็นตำส้มเป็นแกงเห็ดเป็นอิหยังอยู่ซ้ำนี่แหละค่ะนับ แต่บ่ค่อยกินอาหารซุปเนื้อซุปหยังจะหักอ้วนๆเลยพี่น้อง ชินกับกินการกินอาหารแบบนี้มาแต่น้อยจนใหญ่เนาะ นับบ่ได้ชิน ได้คันสิว่า กินอาหารอีสาน แต่ก็กินแต่อาหารอีสานแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เป็นกบเป็นเขียดนับกินบ่เป็นเนี่ยค่ะ กินบ่เป็นนับบ่กิน นับก็บ่รู้คือกันว่า แต่ว่าอีพ่ออีแม่ ตั้งแต่สั่งเพิ่นบ่ทันตายเนาะ บ่กินเพิ่นก็ว่าอยู่ตั้งแต่น้อยๆกับก้งกับแจ้ขี้เกียจเป็นสางเพิ่นจับอันมาย่างให้กิน ก็คือกินอยู่ซั่นว่าเอาตั้งแต่กี้มันจำความบ่ได้เนาะพ่อแม่เฮ็ดหยังให้กินก็กินแต่ตอนนี้มันรู้แล้วมันก็บ่กินแล้วซั่นดอก <laughs> เพราะไงขึ้นมาจำความมานับบ่ค่อยกินค่ะ คือว่ากินอาหารอีสานแต่ว่ากินแบบว่า แกงเปิดแกงทำไมกินเป็นผักเป็นหยาบเลยค่ะพี่น้อง ซุ้มเจียดซุ้มมัน อีหยังอ่ะเขาแซ่บๆหมกฮวกหมกอีหยังโอ้ยกินบ่เป็นนะพี่น้องกินบ่เป็น <laughs> พี่พ่อว่าตั้งแต่กี้อ่ะอันอีหยังก็ล่ะปิ้งงูสิงให้กินพากันกินว่าสั่นแซ่บแซ่บว่าสั่นว่าแล้วบอกให้ฟังตั้งแต่เราพันตาย <laughs> หืมคือมือนี่บ่เด้อบ่เด้อ <laughs> จะเห็นกันแล่นร้อยเมตรแล้ว เบื่อหลายพี่น้องเอ้ยไปไปทางใด กินแล้วก็อยู่บ้านกินอยู่บ้านกินอยู่บ้านอยู่ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไปเปิดหูเปิดตาทางใดบ่ค่อยได้ไปใส่เลย เบื่ออีเนาะโควงโควิดเนี่ย ให้ไทย คนเกลียดคนอย่างเป็นไม่ชอบประเทศเนาะ ว่ามันสองนิ้วหานิ้วแล้วสิบนิ้วพี่น้อง <laughs> เอาแบบเต็มที่เจ้าของกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อืม แดดจ้องแล้ว มันกับเป็นห่มไม้หนาอยู่ แล้วบางบาทเพราะลมมันพัดออกไปแสงมันก็ส่องเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ นับว่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่ ติดตามกันมาตลอด ตั้งแต่กับสิไปนำกันจนก็สิถึงฟันฟังเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกคนก็ได้ จะถิ่มจะปลากันนับกับป้าถิ่มหรอกค่ะแต่ว่า ถ้านับไปซ่าจากน้อยก็จะเฝ้าเครียดเด้อค่ะเด้อจังไดนับไล่น้ำหาหาลงเทียคลิปนับเป็นอาทิตย์แล้วนับก็ไล่เช็คอยู่เด้อค่ะ หาลงเทียไล่เช็คกับมีตกหล่นอยู่เด้อค่ะแต่จังไดนับ นับไล่เช็คย้อนหลังเป็นอาทิตย์ค่ะพี่น้อง จ้าค่ะสมมติว่าตกหล่นอีดีกับตะกิดนับได้ค่ะ บ่ยากค่ะนับบ่เครียดค่ะจะคิดนับได้ว่าอืม จังซี่ เขาก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะมีน้ำใจต่อกันและกันเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆบ่ถิ่มนับนับกับบ่ถิ่มเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ เขาก็ไปนำกัน จับกลุ่มกันไปค่ะ <laughs> ไปสู่เส้นชัยเด้อค่ะบ่แม่นว่าจับกลุ่มกันแบบนี้เด้อ <laughs> เพื่อนคนที่สร้างบ้านใหม่ๆอีหลีก็สู้ๆแล้วค่ะจะฟ้าวท้อ นับเดินทางมาเกือบครึ่งปีแล้วนับก็ยังพันในครึ่งอยู่หรอค่ะ <laughs> นับก็ยังสู้ <laughs> พันในครึ่งทางอยู่ <laughs> ไปเรื่อยๆขึ้นรถขายองค์ <laughs> เขาสั่งกับซ้ำนี่แล้วค่ะ นับก็สิ กินต่อของนับเพื่อเก่าแล้วค่ะนับก็สิอยู่แถวแถวนี่แหละค่ะลมเย็นๆค่ะพี่น้องเห็นลมค่ะลมมา จ้าก็ตั้งนับกว่าขอบ พระคุณ พี่ๆน้องๆที่ติดตามนับทุกคนนะคะนับกว่าสิ บ่ถิ่มเพื่อนๆนับกว่าสิกลับไปเยี่ยมยามทำข้าวพี่น้องหมดทุกคนแหละสิพยายาม จะพยายามให้เต็มที่เลยค่ะ อันสั้นก็ซ้ำนี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ